สบายดีพี่น้อง สบายดีกับบรรยากาศยามมื้อเช้า สบายดีเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆ ข้าวกำลังสิออก ข้าวกำลังออก ตอนมีน้ำหมอกยามมื้อเช้า ฝนตกเมื่อคืนนี่กะเปื้อน เปื้อนหลายเนาะ ฝนตกแฮงเติบ ฝนตก หลังจากฝนตก ปลากะลงตอดลงลี แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะ นี่
ปลา <laughs> กองขี้เหยื่อ
บ่ค่อยถืกดอก มีแต่ขี้เหยื่อขี้ยู กับบรรยากาศเช้าๆ กับยายจอยเนาะ กับแม่จอย
เก็บกุ้งเก็บปลาโตน้อยๆ ดอก ปลากะได้พี่น้องเอ้ยนะ ปลาเข็ง ปลาเข็งกะปลาเข็งน้อยๆ ลูกปลายามา ปลายามากะได้แต่ขี้เหยื่อ แล้วกะมาเลือกเอา ได้อยู่ปลาเข็งนะ ปลาอันกลมกะได้จักโต ปลากลมได้สี่โต สามโต แล้วกะปลาซิวกะน้อยๆ มันบ่ได้เนาะพี่น้อง มันบ่มีปลา มันแล้ง น้ำบกเบิด บาดน้ำบกเบิดแล้ว อันฝนจั่งมาตก มันกะบ่มีแล้ว ปลามันตายเบิดแล้ว อันนี้จักมันหลอดมันหลอมาแต่ไส มาแต่ฝายแต่อีหยังเขาพุ้นแหละ คือ คู่ปีกะได้อยู่ คู่ปีนะ ปีใดมันบ่แล้งกะได้หลายอยู่ ปลาซิว ปลากลมกะได้ ปลาซิวกะได้ คันปีใดมันบ่แล้ง ปีนี้มันแล้งเกินอีหลีหลอ ข้าวกะเกือบสิตายเบิด สิตายอีหลี ผัดตกมาซะ อีหยังอันนี้ โอ้ย บ้ง บ้งกะมาเข้านำเนาะ
กะเลือกแล้วแหละเนาะ กะสิไปเอาบักขามบาดนี้ ไปหาส้ม ຫາສົ້ມມາໄວ້ໃສ່ອູປາ. ນີ້ເນາະ ຜູ້ຊິເອົາກໍໄດ້.
ໄປເອົາມະຂາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາໃສ່ຕົ້ມປາ. ໂອ້ຍ ຝົນກໍຕົກ ເປື້ອນກໍເປື້ອນແລ້ວບັດນີ້ ຫາກະແຫ້ງໄດ້ສອງມື້ສາມມື້ນີ້ແຫຼະ ທາງນີ້ເປັນຫ້ອງອີກແລ້ວ.
ມັນເປື້ອນຫຼາຍເນາະ ການຍ່າງການຫຍັງກະຊິສະເທືອນຈັກໜ່ອຍ ເພາະວ່າມັນເປື້ອນມັນມື່ນ. ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ. ມື້ເຊົ້າ ບໍ່ແມ່ນມື້ເຊົ້າ <laughs> ມື້ຄືນນີ້ ໂອ້ ນ້ຳຂາວເບິດແຖວໆນີ້.
ນ້ຳເຕັມເບິດບໍ່?
ນ້ຳເຕັມເບິດ.
ມັນກໍຊິເຕັມຫັ້ນແຫຼະ ຝົນຕົກຕັ້ງແຕ່ 4-5 ໂມງແລງຈົນດຶກ.
ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເຮົາຄືເກົ່າ ກັບບັນຍາກາດຍາມມື້ເຊົ້າ ຍາມມື້ເຊົ້າເນາະ. ໄກ່ເຮົາ ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍໄລ່ຍິງເອົາໄກ່ໄວ້ມາເຮັດພາເຂົ້າ ຍິງກໍເພື່ອຊິໄດ້ເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າກໍເຈັບມືແດ່ ບາດກ່ຽວຫຍ້າແດ່ ມື້ນະກະກ່ຽວກະກໍມືຂ້າພະເຈົ້າແດ່ <laughs> ມີແຕ່ແນວກັນຍັງວ່າ. <laughs> ອັນນີ້ນາຕິດກັນເນາະ ເຂົ້າເພິ່ນກະກຳລັງອອກ. ອ້າວ ນີ້ເນາະ ຕົ້ນມະຂາມກະ ບ່ອນເຮົາຊິເອົາກະໄດ້. ໂພນ ເບິ່ງແຕ່ຄັນນາຊື່ໆໄດ໋ນີ້. <laughs> ໂອ້ ອັນຕະລາຍເດ້ນີ້ ຖ້າແມ່ນງູຫຼາຍໆນີ້ແມ່ນງູຊິຊົນຢູ່ເດ້ນີ້. ຖ້າຍ່າງບໍ່ລະວັງນີ້ນະ ຫ້ວຍ ເຈັບ. ເຮັດຈັ່ງໃດເອົາບັດນີ້ ເຮັດໃດເອົາ? ແລ້ວແຕ່ ແລ້ວແຕ່ນະຈ໊ະ.
ອ້າວ ແລ້ວເຈົ້າຊິໄມ້ຄັນຄໍກໍບໍ່ເຫັນ.
เพิ่นว่าสิให้ตากล้องขึ้น ขึ้นบ่ได้ ตากล้องโส่งขาด <laughs> ย่านพี่ย่านน้องเห็น
เห็นโส่งขาดบ่ ขึ้นเอาก่อน ใส่ซิ่นนี่แหละขึ้น
ก็หลายเด้บักขามนี่ แต่ว่าก็สิบ่ดกปานใดเนาะ ช่วงก่อนเฮาสิดำนาน่ะก็ฝนบ่ค่อยดี
ตกลงนี่ก้อยเนาะ เพิ่นสิคักอยู่ อุ้ย หากระต่ายไว้ก่อน
โอ้ เพิ่นเฮ็ดฝนตกก็เป็นบ่
โอ้ย น้ำมันค้างอยู่ในกกมะขามนี่แหละ มันมื่นได้ถ้าขึ้น
บ่มื่น ขึ้นโลด สนับสนุนในการขึ้น
ตกลงไปนี่พิการเฮ็ดแนวใดซะ เอาไว้ใส่ต้มกบต้มเขียดพี่น้องเอ้ย ยามฝนนี่ ยามมันเยื่องกบเยื่องเขียดได้เนาะ เอาไว้กินส้มกะแซ่บ มะขามน่ะ
บักนาวกับส้มกินบ่แซ่บบ่
บ่แซ่บ ตำใส่กะปูน้อย แซ่บแหละ แต่กะปูหลายเติบเมื่อคืน
โอ้ ตำกะปู โอ้ย ตำมะขามใส่กะปูน้อยยังตอนเที่ยงเนาะ จั่งว่าแซ่บบ่จัก เว้ามาแล้ว โอ้ย
สิไปยังสิไปเฮ็ดอันพาข้าวกับยายจ่อยอยู่ ยังบ่ฮู้ว่าสิได้มาตำกินหรือบ่นะ มื่นลงนี่เฮ็ดได้ โอ้ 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 เว้าบ่ทันได้คุยความมื่นอีกเลย
บรรยากาศยามมื้อเช้าตอนครึ้มๆ พู้นเพิ่นสิขึ้นเนาะ เอ้า
อย่าบอกนะว่ามีแตนนี่นะ
บ่มี บ่มี
มีแตนอยู่ลงบ่ทันได้ ไปขุดจิหล่อพี่น้องเอ้ย สิเว้าให้ฟัง ไปขุดจิหล่อไปอันบ้านหญ้าเนาะ ลงไปบ้านหญ้ากะไปขุดจิหล่อ ตัวเองค่ะบ่ฮู้ว่ามันมีอันแม่ต่อในป่าในกกจิกหั้นนะ เอ้ย ในกกติ้วแหม ต่อตะ ก็ไปยืนแล้ว ย่างจกๆเข้าไป ก็ไปยืนกินน้ำ ยืนกินน้ำในที่นี้ ก็ใส่หมวกใส่หยังคักแน่ ใส่เสื้อแขนยาวคักแน่แล้ว ไม่ บินหวีหวีมาสองแม่ มันบินหวีมาสองแม่วะ ปัดนึกว่าแมงวันมาตอมสัตว์ ปัดไปปัดมามันก็บินเข้ามาอีก โอ้ย แนมไปเพราะว่าแม่ต่อ ต่อตางนะ ขั้นตอนนี้ก็ห่วย ก็บวมอยู่ดอกเนาะ เจ็บก็เจ็บหั้นแหละ อันป้าเพราะว่าน้องไผ่จะไปยังในหันน่ะ อันต่อได้หันโอ้ยต่อกับบ่บอกเนาะเขาก็ไปยืนเฉยเจออยู่แล้ว ไปกินนะโอ้ยไปใส่ก็มีพื้นเว้าได้ค่ะ
ท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็กดติดตามให้ช่องยายศรีนี่เด้อ
กดไลค์กดแชร์ช่องยายซีนี่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะ
พู้น พู้นเพิ่นคือยืนอยู่ยุ่มต้นขามอยู่
โอ้ย โอ้เพิ่นก็สิรอดอยู่บ่เนาะมาบักขามนี่เนาะสิบอกนะว่ากระต่ายสิลงก่อนหรือคนสิลงก่อนปุ๊บ
เพราะว่าช่องเปิดใหม่อาจสิบ่ทันมีคนติดตามหลายปานใด ฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจนำพี่นำน้องเบิดซุผู้ซุคน ถ้าพี่ถ้าน้องบ่กดติดตามก็ผู้เฮ็ดคลิปก็บ่อยากมีกำลังใจปานใดแหละ
ช่องเปิดใหม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันโด่งทันดังดอกเพราะว่าคนติดตามก็ทันหลายคนหั้นนะ
ถ้าว่ามีพี่มีน้องกดติดตามหลายๆนี่ก็ฮ้วย เจ้าของช่องนี่ก็อาจสิมี
ภูมิใจเลยเนาะ
ภูมิใจแล้วก็มีเฮ็ดที่แบบเฮฮาได้ ถ้าบ่มีผู้ติดตามนี่ก็ผู้เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันนี้ก็มันก็คันสิเฮ็ดให้ตลกแบบหัวก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ มันบ่มีกำลังใจ
ความ
มันบ่มีความพยายาม
แล้วเราก็สิสร้างคลิปเรื่อยๆลงเรื่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมแล้วก็พี่น้องที่เขามารับชมกันหั้นนะเนาะ
จั่ง ฝากไว้นำพี่นำน้องเบิดซุผู้ซุคน ผู้อยู่ไสก็ย่างเนาะ ฝากไว้ถือว่า
เพื่อนก็ขาม
ลูกหลานผู้หนึ่ง ที่อยู่ตามไร่ตามนานี่แหละ ฝากเนื้อฝากตัวไว้
กินพวกมะขามก็ได้
แต่ละมื้อบางทีทางสาวแพงเพิ่นเอิ้นไปหั้นไปนี่ก็พอได้ไปนำทีมเพิ่น ถ้าเพิ่นบ่เอิ้นก็ทางบ่าวน้อยก็สิถ่ายแถวอยู่ไร่อยู่นานี่แหละ ปกติ
เพราะว่าเวลาเฮามันบ่ค่อยว่างเนาะพี่น้องเวียกเฮาก็หลายเนาะอีกอย่างก็ค่อยผู้นี่เว้าแวะๆนี่ก็บ่ได้ค่อยอยู่เรือนเนาะ
ส่วนมากเราสิพากันไปหากินบางคน บางคนก็สิไปหาตัดไม้มาจักตอก บางคนก็ไปเบิ่งเตาเราพู้นดิ ควันกุ้มๆอยู่เตาเรา
หลายคนก็หลายหน้าที่เฮ็ดเนาะ
แบ่งหน้าที่กันบางคนก็เบิ่งวัวเบิ่งควายแหน่ แต่ละมื้อชีวิตประจำวันของพวกเราเนาะ คือฝนตกคือแนวนี้ก็บางคนมีโคมมีหยังเพิ่นก็ได้ยามฮอดกลางคืน คือเราบ่มีโคมเราก็ช่วยเพิ่นได้แต่หัววัน ช่วยได้แต่ตอนบ่ทันค่ำปานใด ว่าซั้นซะ <laughs>
ພໍບໍ່? ບໍ່ທັນໄດ້ຕາກຊະ.
ອ້າວເນາະ ກະເບິດຢູ່ນຳຜູ້ຂຶ້ນແລ້ວເວົ້າ.
ເຮົາຊິຂຶ້ນຂ້າງນີ້ໄດ້ບໍ່ວະ? ຊຶບຊັບ ຂຶ້ນອີກກ່ອນ.
ບັນຍາກາດເຊົ້າໆ ບາງທີດີບໍ່ດີເນາະ ຕອນກ່ຽວເຂົ້າຂອງພວກເຮົານີ້ກະຊິມີຄລິບແບບເຮຮາ ແບບຕະຫຼົກມ່ວນຊື່ນຈັ່ງຊີ້ ທີ່ໃຜບໍ່ເຄີຍເຫັນມາກ່ອນຈັ່ງຊີ້ກໍມີ ເພາະວ່າທີມງານເຮົາຄິດໄວ້ແລ້ວ. <laughs> ຖ້າແຕ່ວ່າຄົນຕິດຕາມເຮົາຊິຫຼາຍຄືຊິໜ້ອຍ ຖ້າໜ້ອຍພວກເຮົາກໍຊິບໍ່ເຮັດ ຖ້າຫຼາຍເຮົາຈັ່ງຊິເຮັດ ແບບເຮຮາ ແບບໃຫ້ແປກໆໝູ່.
ໜ້ອຍຫຼາຍກໍຂຶ້ນຢູ່ກັບທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວກໍຂຶ້ນຢູ່ກັບຜູ້ມາຕິດຕາມພວກເຮົາເນາະ. ໂອ້ ອັນຜູ້ຂຶ້ນກົກບັກຂາມນີ້ຊິລອດຢູ່ບໍ່? ປຽກອີກແລ້ວ.
ບ່າວນ້ອຍນີ້ກະຊື່ຈິງຊື່ໆດອກ ບ່າວນ້ອຍນີ້ກະຊື່ຫຼິ້ນກະຊື່ບ່າວປຸ້ຍ ປຸ້ຍທຳມະດາ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ຍ ມັນເຂົ້າຢູ່ກັບຊື່ແທ້ເຮົາເລີຍ ເອົາຊື່ບ່າວນ້ອຍຊະຈັ່ງຊີ້. ໂອ້ຍ ບາງມື້ເອົາຊື່ບ່າວປຸ້ຍຊະ ເອີ້ນມັນຈັ່ງ ໃຜກໍພາເອີ້ນຈັ່ງຊີ້ ຄົນຈັ່ງຊິຮູ້ແດ່. ສາວແພງວ່າ ໂອ້ຍ ຄືບໍ່ໃສ່ຊື່ຈິງໂລດ. ປ້າເມົາ ໂອ້ຍ ໃສ່ແນວໃດກໍໄດ້ດອກ. <laughs> ວ້າຍ ເອົາຍາຍສີຊະ ມັນຊໍຊ່ອງກໍໄດ້. ປ້າເມົາ ປ້າເມົາຂໍມາເນາະ. ໂອ້ຍ ບ່າວນ້ອຍກໍຈັດໃຫ້ເລີຍ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີຜູ້ໃດຄອຍຕັ້ງຊື່ຍາຍສີຈັ່ງຊີ້ ຄົນອາດຊິຄົ້ນຫາເຮົາງ່າຍແດ່. ອັນນີ້ຊື່ບ່າວນ້ອຍ ບັດຄົນຕັ້ງກໍຫຼາຍເນາະ. ບາງທີອາດຊິຊື່ບ່າວປຸ້ຍຈັ່ງຊີ້ແດ່. ອຸ້ຍ ມັນຈັກມັນແນວໃດເນາະ ກໍເລີຍເອົາເລີຍຕາມເລີຍຊະ ແລ້ວຕາມແລ້ວ. ຄ່ອຍເຮັດໄປເລື້ອຍໆ ຖ້າພີ່ຖ້ານ້ອງສົນໃຈກໍຕິດຕາມໄດ້ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ວ່າແນວໃດເນາະ. ມາ ນັ້ນໆໆ ເພິ່ນຫາລາຍຕົກແລ້ວບາດນີ້ ມາ ແທນທະແດນ ນີ້ຄືບັກຂາມເນາະ ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ເປ້ງໆ ໂລດນີ້ ບ້ານເຮົາເອີ້ນວ່າໝາກຂາມ.
ໂອ້ຍ ມາໄດ້ເກີດໝາກຂາມບັດນີ້.
ແຕ່ວ່າເຂົ້ານາເຮົານີ້ມັນອອກ ອັນນີ້ນາເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນອອກເນາະ ທາງເພິ່ນດຳກ່ອນເຮົາເດ້ນີ້ ທີມເພິ່ນນີ້. ຫື? ຈັກເຂົ້າຫຍັງແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຕົກ.
ຍັງໄມ່ຮູ້ເໝືອນກັນ. ອ້າວ ເພິ່ນຕົກແລ້ວເນາະ ຫັນກ້ອງມາບໍ່ທັນເນາະ. ໂອ້ຍ ວ່າໃສ່ມີເຮຮາຈັກໜ້ອຍຢູ່.
ເອົ້າ ຝົນຕົກອີກແລ້ວ.
ຝົນກໍຕົກອີກແລ້ວໄດ໋ນີ້ ຍິບຍັບຍິບຍັບມາອີກແລ້ວ.
ເຮັດພາເຂົ້ານີ້ກະແຂ່ງຝົນໄປແລ້ວເນາະ.
ທາງກະເປື້ອນໄດ໋ບາດນີ້. ເພິ່ນຊິເຮັດພາເຂົ້າອອກເມືອເນາະ ເຮັດຢູ່ນານີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍ ຫຍ້າແນວນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາກ່ຽວໃຫ້ງົວ ກ່ຽວບໍ່ໄດ້ ງົວມັນບໍ່ກິນ ມັນເລືອກ. ພີ່ນ້ອງຕ້ອງເຊື່ອຂ້ອຍໄດ໋ ງົວບໍ່ກິນ. <laughs> ເອົາ ຝາກພີ່ຝາກນ້ອງໂຈ້ຍ ພໍສ່ຳນີ້ສາກ່ອນເນາະ ເອົາສາເກີນກໍໄດ້ ເພາະວ່າເຮົາກໍພາໄປຫາເຮັດແນວຢູ່ແນວກິນຕໍ່ເນາະ. ຝາກພີ່ຝາກນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງຍາຍສີແດ່ເດີ. ຂໍຂອບມົກຂອບໃຈ ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ ພ້ອມກັບມະຂາມ ແລະ ຕາກ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ.